จุกวนรอบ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 แผ่นไม้ตรงนี้ก็ยังไม่พังโอเค ใช้จุกได้โอ้โหมาอีกครั้งไอ้เพื่อน <laughs> เพื่อนมาทางนี้ตี้มา โอ้โห หมายความว่ายังไงเนี่ย แสดงว่าจะไม่รอดจากที่นี่สินะอ๋อจบยังไม่จบ เฮ้ยโอ้โห jump scare jump scare โอ้โหนึกว่ามันไปแล้วเมื่อกี้ โอ้โหวิ่งยาววิ่งยาวเลย ไอโอไฮโอโยเชมาสตาสวัสดีตอนเช้ากันนะครับ <laughs> ไอตอนเช้าไปเจอเกมที่น่าสนใจของเกมหนึ่งนะครับผมไอ <laughs> โอ้ย ตอนนี้ก็ คอผมเป็นอะไรเนี่ย เอาล่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ ในเกม Roblox อยู่ในDead by Daylight กันนะครับผม <laughs> Dead by เวอร์ชันDead by กันนะครับผม ถ้าใครสนใจเล่นแบบนี้ เดี๋ยวผมก็จะให้ลิงก์ไว้ด้านล่างกันนะครับผม เอาล่ะ <laughs> ตื่น ไอเกมนี้มันเล่นยังไงเนี่ย <laughs> ผม อันนี้ผมลอง อันนี้เข้ามาครั้งแรกนะครับ แล้วก็ ตอนเข้ามาครั้งแรกก็คือจะซื้อได้2 perk นะครับผม <laughs> ผมก็เลยซื้อไออะไรนะ ผมไม่ได้อ่านซะด้วยว่า2 perk นี่มีอะไรบ้าง แต่อีกอันหนึ่งผม ไอรู้ว่าถ้าอยู่ใกล้กับเพื่อนจะซ่อมเร็วขึ้นแต่ <laughs> โอ้โห เสียงเจอฆาตกรทำไมมันเร้าใจขนาดนี้ครับเร้าใจกว่าอยู่ใน Dead by Daylight ซะอีกครับ <laughs> โอ้โห เสียงดนตรีนี้ผมจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า หรือว่าอาจจะผมก็ขึ้นมาอัดทันทียังไม่ได้ล้างหน้าแปรงฟันซะด้วยเนี่ย เยี่ยม <laughs> กันนะ แล้วก็วิดีโอหลักผมก็ไม่ได้ลงมาได้3เกือบ4สัปดาห์แล้วมั้งเนี่ย <laughs> เกือบเป็นเดือนแล้ว <laughs> ผมไม่รู้ว่าจะลงอะไรดีก็เลยแบบ เอาอันนี้มาลงดีกว่านั่น <laughs> เอา เพื่อนเพื่อนช่วยกันซ่อมก่อนนะ เดี๋ยวค่อยไป <laughs> เดี๋ยวเอาเครื่องนี้ให้มันเสร็จก่อน อย่า ผมก็พูดอะไรไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่าผมก็เพิ่งเล่นนะไอเกมนี้เนี่ย กำลังจะพูดเลยว่าแบบเพื่อนอย่าพลาดนะ ลืมไปผมยังไม่ใช่เซียนนี่นะ โอ้มีเพื่อนเข้ามาเพิ่ม โอเค เสร็จพอดีเพื่อน เอ๊ะจะว่าไปเพื่อนคนนั้นเจ็บ <laughs> เดี๋ยว ฮิวยังไงนะเกมนี้ ต้องเข้านี่ไงครับ เข้าใกล้ๆแล้วก็แบบกดฮิวได้ เหมือน Dead by Daylight เลยนะครับเนี่ย ส่วน ไอ้ killer ก็ ยัง <laughs> น่าจะมาแน่นอนครับ ผม ชัวร์แน่นอน killer น่าจะมา จะมาปั่นนี่ทำไมนะครับ มันไปได้สองที่นะครับ น่า <laughs> มาแน่นอนครับ <laughs> ผมไม่ได้โทษนะ แต่อันนี้เหมือนเรียกฆาตกรมายังไงก็ไม่รู้สิ ผมจะรอดหรือเปล่านะวันนี้เนี่ย นั่นไง <laughs> ผมพยายามเช็คสารนั่นไงมันมาแล้วพร้อมกับเสียงดนตรีอันเล้าหรือ เสียงแบบโคตรมัน <laughs> ผมวิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่ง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  วิ่งวิ่งแบบพี่ตูน วิ่ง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  วิ่ง ไม่รู้ว่าผมจะเรียกยังไงดีโอ้ <laughs> ผมลืมดูว่าเมื่อกี้ มองทางอื่นอยู่ <laughs> เอ้ยเสียง โอ้ บางทีแบบอะไรนะมัน ไอความปิงมันก็ยังอยู่นะครับเนี่ย ผมติแบบนี้ มีข้อดีว่าเล่นสนุกเหมือน Dead by Daylight จริงๆแต่ว่ามันยังมีข้อเสียอยู่ประมาณ2หรือ3ข้ออย่างแรกก็คือเรื่องปิงนะครับ ส่วนเรื่องที่2ไอเรื่องไงดี เรื่องที่2ยังไม่เรียกว่าแบบมันไม่มีอุปกรณ์ช่วยดีกว่าแบบในแมปนะเป็นอุปกรณ์สุ่มอย่างเช่นกล่องพยาบาลหรือไฟฉายหรือ กล่องถอนเสาอะไรประมาณนั้นนะครับ ผมเรียกอย่างนั้นดีกว่า ประมาณ3อุปกรณ์นี้ก็ไม่มีในสุ่มหรือแบบ เล่นไปเล่นมารู้สึกเครียดแทน <laughs> อยู่เฉยมันก็แบบขึ้นมาแบบในจังหวะที่ว่าผมไม่ได้มองนะบางทีผมต้องมองทางอื่นไปด้วยแล้วก็นั่น ถ้า โอ้ ผมเครียดเหลือเกินมันมาแล้วนะ <laughs> เสียงเคาะไม้มันมาแล้วนั่นพร้อมกับเสียงดนตรีอันเล้าหรือมาแล้วมันไล่ผมแล้วมันไล่ผมแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ข้ามหน้าต่าง ยังไงต่อยังไงต่อ วิ่งรอบเสียบโอ้โหมันยังจะดักตัวนี้มันความสามารถอะไรผมยังไม่รู้เลยเล่นครั้งแรกเนี่ย จุกจุกข้ามหน้าต่างอีกรอบไหม หลุดพ้นหลุดพ้น ไม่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  ไปอีกทางโอ๊ยเพื่อน เอาเพื่อน มา ปล่อยลิ้นพันเลย กำลังจะพูดเลยว่าแบบมาทำอะไรกันตรงนี้ตั้ง 2-3 คนเนี่ย อ้าว อีกหนึ่งคนก็แบบ หลุดไปแล้วเหรอ <laughs> ความรู้สึกเหมือนเดดบายจริงๆเลยนะครับถ้าแบบคนใดคนหนึ่งหลุด <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับปริง ก็ตามที่ผมบอกนะไออย่างแรก อย่าบอกนะว่าหลุด2คน <laughs> เข้ามาใส่แล้วก็ นั่นไง โอ้ จุกจุกเดี๋ยวจุก จุกวนรอบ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  โอ้โหโดนหนึ่งที เห็นไหมครับมันว่ามันปิงแค่ไหนแบบ โอ้ไม่เมื่อกี้ไม่โดนดีแล้วดีแล้วดีแล้ววิ่งวิ่งวิ่งมีห้องมีห้องไหมมีห้องไหม มีห้องไหมมีไหมมีไหม ประตูประตูประตูเข้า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 เอ้ยคือตรงนี้ปัดไปแล้วเหรอ เออนี่ไงมีไม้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  จุกจุกจุกข้ามไม้ วิ่ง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 คิดว่าผมน่าจะต้อง เอา perk ที่ว่าเพิ่มความเร็วมาแล้วสินะ วิ่ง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 แบบพี่ตูนวิ่ง อ้อนลืมบอกนะครับถ้าโดนตีชั่วคราวความเร็วมันจะเพิ่มขึ้นเป็น 20% เป็นเวลา3 วินาทีนะครับเพิ่มแค่ชั่วคราวนะตอนเวลาเราโดนตีให้โอกาสเราหนีได้นะ วิ่ง แต่ว่าส่วนข้อเสียอย่างที่3ผมไม่รู้นะเดี๋ยวผมต้อง มีรอบ2แน่นอน เดี๋ยวผมลองได้เป็น killer ก่อนเอาไป part หน้าก่อนนะครับ เดี๋ยว part นี้ ผมได้อัดยาวแน่นอน โอ้วิ่ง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 แผ่นไม้ตรงนี้ก็ยังไม่พังโอเคใช้จุกได้โอ้โหมาอีกทางไอ้เพื่อนเพื่อนมาทางนี้ทำไม จุกจุก อ๋อเสียงดนตรียังอยู่ โอเคเสียงเริ่มเงียบแล้ว เสียงดนตรีนะ <laughs> กลายเป็นเวอร์ชัน Dead by Daylight ที่แบบเวอร์ชันล็อกแน่นอนนะครับ <laughs> ให้ตายจริงเถอะ ฮิวไอ perk นี้ ลูกพันแผลผมจำได้ว่าต้องฮิวตัวเองได้ ทำไมฮิวตัวเองไม่ได้เงี้ย <laughs> ผม ไม่ใช่ perk นี้เหรอหรือมัน perk อย่างอื่นนะ จะว่าไป ปกติมันต้องมีนะ perk ไอ้ผ้าพันแผลแบบสามารถฮิวด้วยตัวเองได้ แต่อันนี้ไม่มีครับ สวยแล้วไง killer อยู่ในรัศมี นี่ไงเครื่องปั่นไฟครับ แต่ ก่อนอื่นผมต้องช่วยเพื่อนก่อน เรา กล้าหาญมากพอ นั่นไงมันมาแล้วช่วยปุ๊บมันมาปั๊บ เหมือน <laughs> โอ้โห นอนแล้วจ้า ไม่ต้องซ้ำก็ได้ไม่ต้องซ้ำไม่ต้องซ้ำโอ้โหโดนอุ้มแล้ว นี่เสนะผลการเป็น femboy ของผมเนี่ยโดนอุ้มตลอดแต่ไม่ใช่อุ้มไปเพราะอะไร โดนไปนั่งเก้าอี้ VIP เดี๋ยวคิดว่าถ้าอัปเดตหน้าอาจจะแบบเพิ่มห้อง VIP เข้ามาก็เป็นไปได้นะครับที่ว่าแบบ ไม่สามารถพังเสาได้แน่นอน <laughs> เสียงดนตรีก็ยังอยู่ใกล้เหมือนเดิมนั่นไง นั่นไง ไม่ต้องจ้องก็ได้นะครับไม่ต้องจ้องไม่ต้องจ้องไปที่อื่นเถอะครับไปที่อื่นเดี๋ยวนี้เลยไม่ต้องมาจ้อง <laughs> รู้นะว่าคิดอะไรอยู่ นะไม่ต้องมาวนแถวรอบก็ได้นะ เดี๋ยวแต่ก่อนอื่นนะแล้วเหลือกัน2 คนแล้วเหรอ เอา โอกาสดิ้นหลุด 4% โอ้เฟสแรกครับ วิ่งเลย วิ่งเลยสหาย วิ่ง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 ในจังหวะที่มันฟาดวืดนี่แหละ วิ่งเลย4 คูณ 100จัดไป เสียดายผมยังไม่มีไอ้ skill ไอ้ วิ่งวิ่งสุดชีวิตนั่น ไอ้อันไหนก็ยังไม่รู้เลยนะครับ เพราะว่าหน้าตาเหมือนสลับกันมากเลย โอ้ Entity มา โอ้โห หมายความว่ายังไงเนี่ย แสดงว่าจะไม่รอดจากที่นี่สินะ อ๋อเครื่องปั่นไฟก็ยังไม่เสร็จซะด้วย ทางออกก็ยังไม่เปิด โอ้ฟาดวืด โอเคหลบไป ไอ้ทางไหน ไม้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 ตรงนี้ไม่ไม้ไปแล้ว โอ้ ไม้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 แผ่นไม้อยู่ไหน แผ่นไม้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  <laughs> ทางเรื่องนี้ผมร้องแผ่นไม้กับไอ้ หน้าต่างหรือห้องแน่นอน นี่ไงแผ่นไม้ โอเค ไม่โดนไม่โดน ผมยังพอเล่นจุดนี้ได้นิดหน่อย มั้งนะ แค่ย้ำว่ามั้ง เฮ้ย เฮ้ยใจเย็นใจเย็นสหายใจไม่เสียใจเย็น killer โดนตียังอยู่รอบตัวผม มันยังไม่จบยังไม่จบ เฮ้ยโอ้โห jump scare jump scare โอ้โหนึกว่ามันไปแล้วเมื่อกี้ โอ้โหวิ่งยาววิ่งยาวเลย วิ่งวิ่ง คิดว่าผมได้ชื่อตอนแล้วล่ะ วิ่ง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 แน่นอนครับ ไม่งั้นก็แบบไอ้วิ่งแบบพี่ตูน ผมวิ่งสุดชีวิตแน่นอนเนาะพร้อมกับหน้าโปรไฟล์ที่มองฟ้าแน่นอน ผมแคปไว้แล้ว ตรงนี้มีแผ่นไม้เดี๋ยวผมต้องจุกหน่อย เอาล่ะ ไป ลืมไปตรงนี้ไม่มีแผ่นไม้ โอ้จะโอ้โหนึกว่าจะมารอบตัวได้ ไม่ โน อย่าอุ้มผมไม่เอา ผมไปแก้ femboy โชตะเท่านั้น ไม่ ไม่นะ เอื้อ พื้นที่ VIP อ่ะ อีกคนหนึ่งผมเห็นอยู่เมื่อกี้ กำลังไล่ล่ากันสด กำลังไล่ล่าแบบสดๆกันเลยตรงหน้าผมนี่แหละ ปีนขึ้นบนรถได้ไหมเนี่ย อ้าว อ๋อ ถ้าสามารถล้มได้4คนก็คือจะจบหรือคนหนึ่งหลุดเกม อ๋อ โอเค งั้นอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันตอนหน้านะไซโยนาระนะครับ บ๊ายบาย